ไม่เจ็บช้ำ
อ่ะนี่เป็นซิงเกิลแรก
ก็คงไม่
ครับ
เออกลัวความมืดนะฮะในอัลบั้มเพลงรักจากดวงดาวนะพูดถึงดวงดงดวงดาวอีกแล้วนะในเนี้ยนะเอ
ครับ <laughs>
อนะฮะอ่ะซิงเกิลที่สองตามมา
ครับผมซิงเกิลที่สองจะเป็นเพลงประกอบละครครับ
อ่านะฮะ
นะฮะ
แลกทั้งใจแค่ได้รักเธอ
ถูกต้องครับพูดถูกแล้วเย
เออ้ เฮ้ย แลกทั้งใจแค่ได้รักเธอนะฮะอ่าฮะก็เป็นเพลงประกอบละครเรื่องฮีโร่นะฮะพันรักนะฮะเพลงนี้ก็
ครับ ฮีโร่พันรักครับ
ก็ดังอีกเหมือนกันนะ
อ๋อขอบคุณครับ
จริงๆนี่ไม่ได้มาเอาไปฟัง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 นิดนึงเดี๋ยวจะพูดอะไรถึงเพลงนี้ปะ
ขอบคุณครับ เพลงนี้ ก็เป็นเหมือนกับว่าเป็นหนึ่งโอกาสที่ได้ทำคือได้ร้องมีโอกาสร้องเพลงประกอบละคร
อ่าเฮ้ยนี่เป็นเพลงประกอบละครเพลงแรกเลยปะ
ใช่ครับ
อ๋อเออนี่คือความพิเศษ
ใช่ครับจริงๆแล้วเนี่ยเพลงนี้เริ่มมาจากเป็นเพลงประกอบละครก่อนไม่ได้คิดว่ามันจะต้องมาโด่งดังหรือว่าอะไรคือเหมือนผมก็คิดว่าเฮ้ยพอละครจบก็
อ่าฮะอ่าฮะ
นั่นแหละ
อ่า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 
แต่ว่า
เห็นว่ามันส่งกันนะทั้งเพลงทั้งละครมันก็เลยทำให้เพลงนี้นะฮะติดหูกันไปอ่ามาฟัง
บังเอิญ ใช่ ครับ
ว่ากันว่ารักทำให้คนเสียน้ำตา หากว่ารับเอารักเข้ามา ใจอาจสลาย ถึงรู้อย่างนั้น ก็ยังอยากเสียงไม่หาย อยากให้เธอมาเป็นความหมายห้ามมันไม่ไหว สั่งใจไม่ให้มันสั่น มันก็ไม่ฟังเท่าไร ถามตัวเองถ้าช้ำปางตายจะทำยังไง ใจตอบว่ายินดี ขอแลกทั้งใจแค่ได้รักเธอ ต้องเจออะไรก็ยอม ฉันพร้อมจะเจ็บฉันพร้อมจะตายเป็นไงเป็นกันเพราะมีหัวใจก็คงไร้ค่า หากไม่มีเธอในนั้น ต่อให้มันแหลกสลายก็ยอม
เอาละอ๋อเอาละแหมเปิดไม่บอกกันเลยนะ <laughs> เปิดไมค์ไม่บอกเลยนะฮะอ่ะเพลงนี้แลกทั้งใจแค่ได้รักเธอนะครับซิงเกิลที่สองนะเป็นเพลงประกอบละครนะครับซึ่งก็ติดหูกันไปนะฮะอ่ะก่อนที่จะไปฟังเพลงฮิตๆต่อไปที่เคยโปรโมทกันมาแล้วนะครับ
ครับ ครับ ใช่แล้ว ครับ ครับ
อยากอยากจะพูดถึง เอส เอ็ม เอส กันนิดนึง
ครับผม
วันนี้เรามี เอส เอ็ม เอส นะ
ครับผม
อ่าเราจะแจกอัลบั้มของดิว เดอะสตาร์ ห้าน่ะอัลบั้มเพลงรักจากดวงดาวหนึ่งอัลบั้มด้วยกันเพราะว่าของดีเนี่ยมันต้องหายากใช่ไหมเออเราแจกกันหนึ่งอัลบั้มซึ่งความพิเศษก็อยู่ตรงที่อ่าดิวจะต้องเซ็นนะฮะ
<laughs> ครับ
เซ็นลายเซ็นลงไปหน้าปกซีดีนะถึงน้องคนนั้นคนนี้แฟนรายการเสาร์สเปเชียลอะไรอย่างเงี้ย
อืม ครับ
นะครับซึ่งเป็นความพิเศษซึ่งเราจะส่งซีดีนี้ส่งตรงถึงบ้านกันเลยทีเดียวนะครับแต่ว่ามีข้อแม้ว่านะฮะเนื่องจากอัลบั้มของดิวเนี่ยเป็นอัลบั้มที่แบบว่าเกี่ยวกับเพลงรักจากดวงดาวอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะอ่าวันนี้เราก็เลยมี
ครับ อืม
เอส เอ็ม เอส ที่เกี่ยวอะไรกับดวงดาวกันนิดนึง
ครับ
นะครับก็ให้แฟนรายการเสาร์สเปเชียลส่งมาบอกว่าเฮ้ยถ้าคุณขอพรจากดวงดาวได้เนี่ยคุณอยากจะขอพรอะไรนะฮะให้กับคุณในตอนนี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อื ม อ๋อ
นะฮะก็
ลึกซึ้งทีเดียว
ถ้าเออถ้าพรไหนข้อไหนเนี่ยเอ้ยโดนถูกใจดิวนะฮะก็เดี๋ยวดิวจะเป็นคนเลือกนะ
ครับ
แล้วก็รับไปเลยซีดีพร้อมลายเซ็นจากดิวเดอะสตาร์กับอัลบั้มเพลงรักจากดวงดาวส่งตรงถึงบ้านนะฮะส่งมา สี่สองสี่สองแปดสามแปด ซึ่งตอนนี้มีคนส่งมา ต้องบอกว่าเพียบเลยนะแฟนคลับเพียบเลยนะเออนะฮะชง เอส เอ็ม เอส กันตั้งแต่ตอนก่อนมานี่ตอนนี้คือแบบว่าเยอะมากนะฮะเดี๋ยวเราจะลองอ่านอ่าให้ฟังนะฮะว่าเขาขอพรอะไรกันบ้างแฟนคลับของดิวนะฮะอ่ะเดี๋ยวลงมาอีกนิดนึงครับนะฮะบอกว่าเออ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ลงมาอีกครับอ่าเยอะเลยเยอะเลยนะฮะอ่ะตรงนี้นะครับบอกว่าอยากขอพรให้โลกของเราหายร้อนอ่า
<laughs>
อย่าลืมพิมพ์ชื่อแล้วก็จังหวัดที่คุณผู้ฟังฟังอยู่มาด้วยนะครับผมกับดิวจะได้เฮ้ยทักทายกันถูกนะฮะว่าเฮ้ยน้องแฟนคลับเขามาจากจังหวัดไหนกันบ้าง
อืม ครับ
ฟังอยู่ตอนนี้จากจังหวัดไหนกันบ้างนะครับอ่าบอกว่า อ่า สู้วุ้ยทุกคนนะ
<laughs>
นะขอให้ประเทศไทยสงบสุขดังเดิมนะครับ
เยี่ยม
อ่าขอพรให้บ้านเมืองกลับมาสงบสุขเหมือนเดิมอันนี้สไตล์คล้ายๆกันนะฮะลองขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับอ่าขอให้โลกนี้สงบสุขเต็มไปด้วยความรักที่สำคัญเต็มไปด้วยคนรักดิวอ่า อยากขอให้คนไทยรักกันนะฮะในหลวงมีสุขภาพแข็งแรงและขอให้อัลบั้มอ่าพี่ดิวขายดีเป็นเทน้ำเทท่าเลยค่ะนะฮะอ่าอยากขอย้อนเวลาแก้ไขเรื่องราวในอดีตนะครับถ้าขอพรได้จริงๆอยากขอให้คนไทยกลับมารักและสามัคคีกันเหมือนเดิมค่ะนะฮะพรที่อยากขอคืออยากให้ขอให้โลกนี้ไม่มีความผิดหวังจะเป็นไปได้ไหมเนี่ย
อืม ถ้าไม่ผิดหวังก็จะไม่เกิดการเรียนรู้นะครับแน
เอ อ่นะฮะขอให้โลกคลายรอหายร้อนนะครับนะฮะลองขึ้นมาอีกอ่าฮะ อ่าขอให้คนที่เรารักและตัวเราเองมีสุขภาพแข็งแรงก็พอแล้วนะครับขอเป็นคนในหัวใจพี่ดิวก็พอค่ะ
เออ
เอ
โอ้โห
อหนูขอซีดีเพลงของพี่ดิวได้ไหมคะจากน้องพิมพ์ฟังจากจังหวัดลำปางกันเลยทีเดียวนะฮะอ่ะจังหวัดอื่นๆอย่ายอมเขาจังหวัดอื่นๆนะฮะชงกันเข้ามานะฮะถ้าขอพรจากดวงดาวได้คุณอยากขอพรอะไรมากที่สุดส่งมาทาง
<laughs> ใช่ครับ
สี่สองสี่ สี่สองแปดสามแปด จะได้อ่าอัลบั้มของดิวเดอะสตาร์พร้อมลายเซ็นส่งตรงถึงบ้านกันไปเลย
ครับ
นะครับอ่ะเรามาพูดกันถึงซิงเกิลต่อไปดีกว่าในอัลบั้มเพลงรักจากดวงดาวจากอ่าเราเปิดกลัวความมืดกันไปแล้วแลกทั้งใจแค่ได้รักเธอไปแล้วนะครับต่อไปเป็นเพลง
ต่อไปที่ปล่อยมาเป็นยิ่งมืดยิ่งเห็นดาวครับ
ยิ่งมืดยิ่งเห็นดาวนะครับเพลงนี้พูดอะไรถึงเพลงนี้นิดนึงดีละ
ครับ เพลงนี้จริงๆแล้วเนี่ยเป็นเพลงที่ผมได้มีส่วนร่วมในการเอ่อเสนอความคิดในการทำ เอ็ม วี ด้วย
อ่า
ครับผมแล้วก็เพราะว่าด้วยเนื้อเพลงเนี่ยเนื้อเพลงค่อนข้างจะตรงกับชีวิตมากๆคือจะเหมือนกับว่าเป็นอ้างอิงถึงคุณแม่อะไรเงี้ยครับผมใช่แล้วความหมายค่อนข้างจะดีด้วย
อ่าอ่าฮะ อ่าฮะ
ครับผมแล้วและ เอ็ม วี เนี่ยก็ค่อนข้างซึ้งมากแล้วก็คือ ต่อยอดจาก เอ็ม วี คือทำ เอ็ม วี แล้วก็พบก็เหมือนกับเรื่องราวจะเกี่ยวกับมูลนิธิมูลนิธิ
อ๋ออ๋ออ๋อเออดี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 
บ้านเด็กอ่อนครับผมแล้วก็ผมเนี่ยก็ได้ไปทำบุญที่มูลนิธินี้ด้วย
อ๋อ
เอาแฟนคลับกลุ่มใหญ่เลยไปทำบุญที่มูลนิธินี้
เออแฟนคลับก็ได้บุญด้วยดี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 
ใช่ครับผมก็เลยรู้สึกว่าเป็นเพลงที่ค่อนข้างจะเป็นเพลงศักดิ์สิทธิ์ของผมเลย
อ่านอกจากเนื้อหาจะมีความหมายที่ดีแล้วนะฮะ
ครับผม
ก็ยังแบบว่า ทำประโยชน์กับเพลงตรงเนี้ยช่วยเหลือสังคมอะไรอย่างงี้ด้วยอืมในโมเอ็มวีด้วยอ่ะมาฟังเพลงนี้กันนะฮะยิ่งมืดยิ่งเห็นดาวครับ
ครับผมใช่
มีอยู่แล้วแต่ก็ไม่เห็นเคยใส่ใจ ในตอนที่มีใคร เห็นเธอแค่หางตาเพิ่งเข้าใจ ในวันที่เสียใจเสียทั้งน้ำตา ไม่เหลือใครใครมันเคยมาเป็นช่วงเวลาที่มืดมน แต่กลับเป็นเธอที่เคียงข้างฉันยืนยันไม่ทิ้งไป ก็เพิ่งเข้าใจในวันที่ทุกข์เกินทน เธอ นั้นเป็นเสมือนดวงดาว ที่คอยส่องแสงพรางพราว ชัดเจนสว่างไม่จางหายไป ต้องรอ แสงไฟมืดมิดลงไป ฉันจึงจะได้เข้าใจ ว่ายิ่งเหลือใครยิ่งมืดเท่าไรยิ่งเห็นดวงดาวชัดเจน ไม่เจ็บช้ำก็คงไม่ซึ้งคำปลอบใจ ในวันที่ยืนไว้ แค้นใครจะสำคัญ